ก็โอเคครับวันนี้ผมมีเป็นเซตของตัว Nintendo New ทู ดี เอส นะครับ LL นะครับ เป็นตัว ทู ดี เอส นะครับ รุ่นล่าสุดแล้วก็ เป็นงานกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอุปกรณ์แบบค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ เป็นงานกล่องนะครับในกล่องก็จะมีเป็น คู่มืออะไรต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับ พวกไส้ในอะไร แอมิโมอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับมีซอง ตัวนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็คู่มือการใช้งาน นะครับอ่า เอ อาร์ card นะครับอ่าผมพูดผิดนะไม่ใช่ Amimo เป็น เอ อาร์ card ตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่ครบครันนะครับเป็นงานกล่อง สภาพกล่องนี้ถือว่าเอาไปตั้งโชว์ได้เลยครับ สภาพสวยมาก แล้วก็ เป็นสีส้มอ่า two-tone สีขาวสลับกันนะครับ ก็ อันนี้เป็นกล่องของแท้นะครับ แล้วก็มีเป็น อ่าอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ แบบนี้ นะครับใช้กับ เสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านเราได้ปกตินะครับ อ่าเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับใช้งานได้ปกติ อ่า โอเคแล้วก็จะมีเป็นแผ่น อ่า Monster Hunter ภาคสี่นะครับ เป็น อ่าโซน Japan นะครับ ซึ่งไอตัวเครื่องเนี่ยมันต้องเป็น Japan อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น LL นะครับนี่ แล้วก็จะมีพวกคู่มือเล่มอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ไปด้วย นี่ครับ เป็น Monster Hunter ภาคสี่ นี่สภาพตลับสวยมากนะครับนี่ โอเค ก็ตัวนี้เป็นเคสใสนะครับ ซึ่งอยู่กับตัวเครื่องแล้วนะครับ ใส่ไว้ที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ นี่ก็ยังมีกล่องของเคสใสเป็นคริสตัลเคสนะครับ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ตรงรุ่น ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีเป็นกระเป๋า hard case แบบนี้ เป็นของ Hori นะครับ อ่า Hori ตัวนี้นะครับ เป็น hard case อ่า นี่ครับ ก็ให้ไปด้วย เป็นสีน้ำเงินดำนะครับ อ่า โอเค มาทีนี้มาดูที่ ตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็จะให้ดูตัวเครื่องกันต่อนะครับ นี่ครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะ อ่า แกะตัวเครื่องมานะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้แล้วก็มีเป็นตัวเครื่องอย่างนี้ ทู ดี เอส LL นะครับ สภาพเครื่องก็ค่อนข้างสวยนะครับ แบบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ มีเคสใสแล้วก็มี เมมนะครับ ตัวนี้แปลงเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เมม อ่า memory card แปลงเรียบร้อยนะครับ อ่า มีปากกานะครับ เป็นปากกาแท้นะครับ อ่า นี่ครับ Nintendo นะครับ เป็นของแท้ อ่า โอเค สภาพเครื่องก็จะประมาณนี้ ด้านซ้ายเป็น อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็น แซด อาร์ อ่า แซด แอล แล้วก็ อาร์ แอล อันนี้เป็น อินฟราเรดนะ แล้วก็เป็นรูชาร์จนะครับ มีกล้องหน้าให้ด้วย โอเค ลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสเตอริโอสองฝั่งแบบนี้นะครับ จอบนจอล่างติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องดู ตัวนี้แปลงเรียบร้อยนะครับ พร้อมเล่นมีเป็น ตัว จี บี เอ จี บี ซี นะครับ แล้วก็มี ตัว เอ็น ดี เอส นะครับ มีตัวโหลดทีมให้ด้วยนะครับ เอฟ บี ไอ นะครับ สามารถเอาไปลงเกมเองได้ง่ายๆนะครับ มีเป็น Virtual Net ให้ด้วยนะครับ เอ็ม เอ็ม จี เอ ก็ เดี๋ยวลองเข้าไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวจำลองนะครับ จี บี เอ นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเกม เยอะเลยนะครับ เอาไว้เล่น นี่ครับ เยอะมาก มีทางเว็บมูล มีเกมอะไรต่างๆเยอะนะครับ นี่ครับ ลองเข้าให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับ select อ่าโอเคครับ ก็รอแป๊บหนึ่งกด select นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อ่ามันก็จะโหลดไฟล์เกมที่มีในเครื่องนะ เพื่อมาจำลองผ่าน ไอตัวจำลองเล่นตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นจอเล็กๆประมาณนี้นะครับ เอาไว้เล่น เป็นตัวจำลอง เมื่อกี้ผมเข้าเป็นเกมเซลดานะครับ อ่าลำโพง ชัดเจนดีนะครับ อ่านี่ครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ โอเค ก็ ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วนเกมอื่นก็มีครับ เป็น จี บี ซี นะครับ จี บี เอ อ่า เรามาดูที่เกม เอ็น ดี เอส นะครับ นี่ก็มี Mario อ่า เป็นพวกเกม ทรี ดี เอส นะครับ อ่า Mario Pokemon นะครับ Animal Crossing อ่า Kirby อ่า นี่ก็เป็น Mario Bros นะครับ Luigi Mansion นะครับ โอเค ก็ค่อนข้างครบครันนะครับ อ่า ก็มี จี บี เอ เนี่ยก็มีโปเกมอน <coughs> เวอร์ชันต่างๆนะครับ เป็นเกม Boy Color อ่า นะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับ ตัวนี้ถือว่าครบเลย แล้วก็ได้เป็น อ่า งานกล่องด้วย เอาไปสะสมด้วยก็ได้นะครับ ราคาทั่วๆไปก็จะประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมขายประมาณ ห้าพัน นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ สะสมได้แล้วก็ไปเล่นก็ได้นะครับ อลองเข้าเกม ที ดี เอส ทู ดี เอส ให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น โปเกมอนซันแล้วกันนะครับ อัลต้าซัน นะครับ เข้าเกมได้ปกตินะครับ แต่ตัวนี้เป็น ทู ดี เอส นะครับ จะไม่สามารถปรับเป็นภาพ สาม ดี ได้ นะครับ เขาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะ ขายอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถ สั่งซื้อที่แฟนเพจได้นะครับ ก็ ติดต่อมาที่เพจเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ